สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีช่วงค่ำๆ นะครับผม ช่วงค่ำๆ ของวันที่ 14 ตุลาคม 2568 นะครับผม มื้อนี้มาจัดโปรนะครับ จัดโปรคูโบต้า L5018 นะครับผม L5018 DT ขับปี 63 นะครับผม ท่านใดเข้ามารับชมแล้วฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ครับ คันนี้จัดโปรอีกก่อน รถมาได้สักระยะหนึ่งนั่นแหละครับผม รถคันนี้เข้ามากับประมาณสักระยะหนึ่ง ประมาณ 2 อาทิตย์นี่แหละครับ แต่ก่อนลงขาย 450,000 ครับ ลดมา 395 มื้อนี้ลดลงไปอีกครับพี่น้อง 385 นะครับผม 385,000 นะครับผม 385,000 ส่งฟรี 1,000 กิโลนะครับ ส่งฟรี 1,000 กิโล รับประกันเครื่องยนต์ น้ำบ่ดันบ่ไอนะครับพี่น้อง น้ำไม่ดันไม่ไอ ครับ สีสันเดิม เครื่องเกียร์ดี ครับ เคยรีวิวไปแล้วล่ะครับ ก่อนหน้านี้เคยรีวิวไปแล้ว ครับ สวยๆ สีสันก็เงาๆ งามๆ ครับ ส่งฟรี 1,000 กิโลนะครับพี่น้อง 1,000 กิโล หรือไกลกว่านั้นกะโทรมาคุยกันครับพี่น้อง ก็อยากส่งให้ทุกท่านล่ะครับผม พันกว่า 1,500 1,600 ก็โทรมาคุยกันครับพี่น้อง ส่งให้คือเก่า ครับ สวยๆ ล่ะคันนี้ สีสันเดิม ยางหน้าหลังเดิม ยางหน้านี่ 40-50% นะครับพี่น้อง ยางหลัง 80% ครับผม ฝากระโปรงงามๆ เงาๆ ครับ ชั่วโมงพันหน่อยๆ ครับผม เบาะเป็นเบาะเดิม หลังเบาะถลอกหน่อย สักหน่อยนะครับพี่น้อง รถนี่เครื่องเดิมครับผม เครื่องบ่ น้ำบ่ดันบ่ไอ รับประกันเครื่องยนต์นะครับพี่น้อง ท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับ เกียร์บ่เคยรื้อบ่เคยเปิดนะครับพี่น้อง ช่วงล่าง ช่วงล่างงามๆ นะครับ ผมซื้อเป็นรถไฮ่ครับ รถไฮ่หรือรถที่บ่ได้ลุยน้ำ รถลงน้ำผมบ่ซื้อครับ กระทะก็บ่มีแตกบ่มีร้าวนะครับพี่น้อง ท้ายซีลล้อบ่เคยแกะ ทั้งสองฝั่ง ฝาไฮดรอลิกไม่เคยเปิด ตัวบ่ออกครับพี่น้อง เดี๋ยวถอดให้เบิ่งครับผม PTO เนี่ยใช้งานหน่อยอยู่ครับ มีการใช้งาน แต่ว่าเหมือนใช้งานนิดเดียวนะครับผม มางานก็เหลืออยู่ อันนี้ก็คมๆ นะครับพี่น้อง แข้วก็ยังคมๆ อยู่ หูเหอส่วนนี้ก็ดีนะครับ แน่นดี ผานหลังนี่ผมใส่เป็นผานหลังใหม่นะครับพี่น้อง เอาไปไถคราวหนึ่งครับ กะสีถลอกแน่น้อยหนึ่งนะครับ โดยรวมก็งามอยู่ครับพี่น้อง เครื่องเกียร์ดี น้ำบ่ดันบ่ไอ ปากใบมีดกะสีด้านหลังก็ยังงามๆ อยู่ครับ เล็บก็งามๆ ตะเข็บก็ยังบ่หมดเลยสีครับ ครับผม คานใบมีดแน่นนะครับ ลูกปืนแน่นครับพี่น้อง ลูกปืนแน่นนะครับ เครื่องก็บ่มีไอดอกครับพี่น้อง น้ำบ่ดันนะครับ เคยเปิดไปแล้วละคลิปก่อนนะครับ เคยเปิดให้เบิ่งอยู่ครับ น้ำไม่ดันไม่ไอนะครับ ยกหางไว้ หางบ่ลงเองนะครับผม พร้อมใช้แล้วครับพี่น้อง เอาไปก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกคันนี้ เติมน้ำมันลุยงานเลยครับผม เดี๋ยวผมแล่นเดินหน้าถอยหลังให้เบิ่งครับ เครื่องเกียร์แจ๋วนะครับพี่น้อง คันนี้ก็ถือว่าสวยๆ สภาพสวยๆ ราคาก็บ่แรงนะ บ่ทันได้เสียบไมค์ก็บอกไปเลย <laughs> นึกว่าไมค์ติดอยู่กับเจ้าของ โทษหลายๆ ครับพี่น้อง สมองไปหมดล่ะ <laughs> คันนี้ก็ถือว่าสวยๆ ครับพี่น้อง รถก็ถือว่าเดิมๆ ดี เป็นรุ่น DT นะครับผม DT กับ SP ก็บ่ต่างกันดอกพี่น้อง ภายนอกก็ต่างกันแค่กล่องเครื่องมือ แล้วก็มีคิ้วเล็กๆ น้อยๆ โลโก้ตัว L50 แล้วก็คำว่าคูโบต้าครับ ต่างกัน ภายในก็จะเป็นปั๊มเชื้อเพลิง รองรับ B20 แต่ก็บ่แนะนำดอกพี่น้อง บ่แนะนำให้ใส่ บ่แนะนำให้เติมครับ DT ก็ดีครับพี่น้อง แต่ถ้ามีงบสูงก็อยากเล่น SP ก็เล่นครับพี่น้อง แล้วแต่นะครับผม DT ก็ดี SP ก็ดี ตามความเหมาะสมของเจ้าของนะครับผม ตาม ตามงบประมาณที่ลูกค้าตั้งไว้นะครับผม ถ้างบประมาณสูงก็เล่น SP ก็ได้แล้วแต่ แต่เฮาตั้งงบประมาณบ่สูง ไว้ใช้ไว้สอยกัน รุ่นนี้ก็โอเคครับ แจ๋วคือกัน อ่ะ ฝากไว้เนี่ยครับพี่น้อง 385 ใบเทานะครับผม 385,000 ท่านใดสนใจ ท่านใดหาอยู่ เบอร์เก่าเบอร์เดิม 081 600 4753 081 600 4753 นะครับผม ผมในนามเจ้าของร้านนะครับ คุยกับพี่น้องรับสายเอง เบอร์ร้านก็สิมีเบอร์หนึ่งนะครับผม 098 442 2502 098 442 2502 เบอร์ไลน์ร้านก็เป็นเบอร์นี้เด้อพี่น้อง โทรเข้าไป มีสาวสวยรับสายนะครับผม ประมาณนี้ รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับผม รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถไถทุกชนิดนะครับพี่น้อง รถไถทุกชนิด รถยนต์บางยี่ห้อ ถ้ารถยนต์โตโยต้าก็รับอยู่ครับ พวกวีโก้ พวกกระบะนั่นแหละครับ ส่วนใหญ่สิรับเป็นโตโยต้าครับผม อ่ะ ประมาณนี้ ถ้าสิตีเทิร์นก็รบกวนพี่น้องนิดนึงนะครับ แอดไลน์มาก็ขอความกรุณาส่งรูปมาหลายๆ เนี่ยเด้อพี่น้อง ส่งรูปแล้วก็ส่งคลิปการทำงานนะครับ สตาร์ทรถเดินหน้าถอยหลัง ให้เบิ่งกันยังดีครับพี่น้อง รูปหลายๆ มุม ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านใต้ ด้านบนนะครับ ส่งรูปมารูปหนึ่งสองรูป ผมตีราคาให้บ่ถืกเด้อพี่น้องเด้อ คลิปบ่มีผมก็ตีราคาให้บ่ถืก กะขอโทษขออภัยสำหรับท่านที่บ่ถูกใจครับพี่น้อง ขอโทษหลายๆ <laughs> คือผมก็เว้าตามตรง เป็นคนเว้าห้วนๆ นะครับผม คือส่งมาแค่รูปสองรูป ผมตีราคาให้บ่ได้ครับพี่น้อง ส่งรูปมาเยอะๆ สัก 20 รูป แล้วก็คลิปการทำงาน เบิ่งหม้อน้ำ เบิ่งมีไอบอ เดินหน้าถอยหลัง ถ้าเป็นระบบโฟร์วีล ทดสอบโฟร์วีลให้นำแน่ครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ ถ้าอยู่บ่ไกลก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวผมแล่นไปเบิ่งเอง รูปหนึ่งผมก็แล่นไปเบิ่งได้ แต่ถ้าพี่น้องอยู่ไกลนะครับผม ขอความร่วมมือนิดนึง ขอความกรุณาเนี่ยครับพี่น้อง อ่ะ ประมาณนี้ครับผม อ่ะ ขอโทษหลายๆ สำหรับบ่ถูกใจบางท่านครับผม เดี๋ยวผมสิแก้ไขปรับปรุงตัวเองครับพี่น้อง อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม ฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับ พอใส่พอสอย พร้อมใส่พร้อมสอยนะครับพี่น้อง ก็ถือว่ารถงามอยู่ครับ 385 ใบเทา สนใจก็ย้ำอีกเทื่อ เบอร์โทร 081 600 4753 081 600 4753 อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ผิดพลาดประการใดน้อมรับคำแนะนำนะครับพี่น้อง เดี๋ยวนำไปแก้ไขปรับปรุงต่อไป ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮงๆ รวยๆ ครับผม ไม่เจ็บไม่จน จากใจ PC Tractor ครับผม งวดที่จะมานี่ เลขตัวใดเมนไว้ในเด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ